อ่ะช่วงนี้ปลายปีเนี่ยครับก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่มีงานให้คนไทยเราเนี่ยนะครับไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหลังจากใช้ชีวิตเหนื่อยๆกันมา สิบเอ็ด เดือนแล้วนะครับเดือนแห่งการท่องเที่ยวอย่างที่ผมบอกอะพอผมจับหลักวันที่ห้าธันวาเนี่ยนะพอเริ่มวันที่ห้าเนี่ยมันอารมณ์มันอยากจะแบบ
ค่ะ ค่ะ
บันเทิงแล้ว
ไม่อยากทำงานแล้วใช่ไหมคะ
แต่ก็ต้องทำอยู่นะ <laughs> นะงานใหญ่ประจำปีงานหนึ่งของคนไทยเราก็คืองานกาชาดประจำปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยครับงานกาชาดก็จัดที่สวนลุมพินีเหมือนเช่นเคยนะครับจัดการระหว่างวันที่แปดถึงสิบแปดธันวาคมนะครับอ่าก็ มีรูปแบบงานเขาเรียกว่าแหมพูดแล้วมันดูเท่มากนะ
อืม
งานกาชาดแบบไฮบริด
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับคุณ
ค่ะ
ดร.รัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานนี้ก็ ออกมาเชิญชวนประชาชนเที่ยวงานกาชาดปีหกห้า ภายใต้แนวคิดเก้าทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาและทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยครบหกสิบหกปีนะครับ มีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะครับที่พลาดไม่ได้อย่างเช่น กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติการปลูกต้นไม้ออนไลน์การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซแต่งอวตารชมมินิคอนเสิร์ตรูปแบบสามร้อยหกสิบองศา game center และอีเวนต์พาสปอร์ตลุ้นทองคำตรวจดวงชะตาพยากรณ์ออนไลน์และร่วมบริจาคเงินให้กับ สภากาชาดไทยผ่านการดำเนินการภารกิจช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะครับรวมทั้งมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายจากภาครัฐภาคเอกชนอย่างเช่นนี่ใครยังไม่มีพาสปอร์ตหรือพาสปอร์ตหมดอายุ
ค่ะ
ไปงานนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ากรมการกงสุลเนี่ยเขาจะมีบริการ จัดทำพาสปอร์ตนอกสถานที่ในงานกาชาดนะครับ แปดถึงสิบแปด ธันวาคมเนี่ยเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่มที่บูธกระทรวงการต่างประเทศนะครับสวนลุมพินีบริเวณประตูสามฝั่งถนนพระรามสี่โดยรับ Walk in วันละเจ็ดสิบคิว ชั่วโมงหนึ่งเขาทำได้ประมาณสิบคิวนะครับรับคิวกลุ่มแรกตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าจะให้บริการเฉพาะหนังสือเดินทางประเภทบุคคลทั่วไปเท่านั้นนะครับ ไม่รวมเล่มทูตเล่มราชการพระภิกษุหรือว่าไปทำฮัจญ์นะครับมีค่าธรรมเนียม หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับเล่มสิบปีและ หนึ่งพัน บาทสำหรับเล่มห้าปีและจะมีการจัดส่งเล่มทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส มีค่าบริการ สี่สิบ บาทจะได้รับไม่เกิน สามถึงห้า วันทำการนะครับ ส่วนผู้ทำพาสปอร์ตเนี่ยนะครับก็จะมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปให้ใช้บัตรประชาชนและพาสปอร์ตเล่มเดิม แล้วก็ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบิดามารดาก็ต้องมาด้วยนะครับ ส่วนของหน่วยงานภายในสภากาชาดนะครับก็ยังเปิดรับบริจาคโลหิตตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรับบริจาคดวงตา อวัยวะพร้อมทั้งจำหน่ายยาจุฬาโอสถที่บูธแสดงกิจกรรมสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยนะครับ ที่บอกว่าเป็นรูปแบบไฮบริดเนี่ยนะครับก็คือเป็นการผสมระหว่างการจัดงานรูปแบบ on ground คืองานในสถานที่จริง
ค่ะ
ที่สวนลุมพินีนะครับและการจัดงานในรูปแบบออนไลน์นะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม งานกาชาดนี่เป็นภาษาไทยเลย
ค่ะ
นะสำหรับผู้ที่อาจจะไม่สะดวกนะครับที่จะเดินทางมาสวนลุมพินีคืออยู่เชียงรายก็มาเที่ยวงานกาชาดได้
ได้เลยผ่านทางออนไลน์ค่ะ
นะ ผ่านออนไลน์เนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วออนไลน์นี่ดีกว่าในกรุงเทพนะคุณอธิยา
ช็อปได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นะตื่นมาตีสามเนี่ยนะดูบอลโลกเสร็จบอลโลกน่าจะจบแล้วนะ <laughs> ตื่นมาเนี่ยนะเข้าเว็บได้เลย ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท กาชาด ดอท คอม เนี่ยนะครับงานกาชาด ดอท คอม เนี่ยนะครับแล้วก็ก็แนะนำว่าสำหรับท่านที่ไปเที่ยวงานที่สวนลุม พกถุงผ้าไปด้วย
ค่ะ
นะลดขยะนะอันนี้เข้าคอนเซ็ปต์
ค่ะ
บี ซี จี หน่อยนะอ่านะ
<laughs> ค่ะ